Jimmy Hopkins, please come to the office to collect your Christmas present.
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่ผมไมค์ครับ นี่อยู่เกม Bully นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ โอเคครับผมผ่านไปสอบประมาณ สองสาม วันนะครับผมนะ โอเค อยู่จิมมี่ฮอปกินของเรานะครับตอนเมื่อกี้ อี อะไรนะชื่ออะไรนะ มิสแตนเวอร์นะครับผมนะเรียกเราเข้าไป ว่ามีของส่งมาจากเรือยอชท์ที่แม่เราไปฮันนีมูน โอเคไปกัน ไปดูที่ของของนั้นของสิ่งนั้นเป็นอะไร นะเรายังไม่ช่วยเว้ยไปดูของก่อน แม่เราส่งอะไรมาให้เว้ย
Hello, miss.
ว่าไงมิส
Oh, there you are, Jimmy.
โอ้
I'll make this quick.
มาพอดีเลย
Your mom has sent you a Christmas present.
แม่เธอใจดีขนาดไหนส่งของจากเรือยอชต์ให้อ้อ
Just great.
I know.
ของเลย ครับ
You are very lucky your mom is so nice. You may go now.
เธอน่าจะภูมิใจนะที่เธอมีแม่ดี
Don't forget to get more tea for Doctor Ramsey.
น่ารักจริงๆ ไอ้เหี้ยเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนไอ้สัตว์เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน ไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ ไม่ กูไม่ใส่ชุดนี้ ไม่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  เปลี่ยนทันที ใครหัวเราะกูโดนกูโดนกูต่อย เปลี่ยน เปลี่ยนเถอะกูขอร้อง อ้าวไอ้สัตว์ หัวเราะหัว หัวเราะหัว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  หัวเราะหัว
Your attention, please. Throwing snowballs at anyone is strictly prohibited on school grounds.
อะไรวะ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลย โอเคกลับมาเป็นหนึ่งชุดเหมือนเดิม ดูความเป็นแบบเอกลักษณ์ของความรวยหน่อยขึ้นมาหน่อย ไป ภารกิจยังไม่มา มาแล้วมีภารกิจหนึ่ง มีภารกิจกลางวันของซานต้า ใช่ไหม ผมเรียกว่าซานต้า อืม ไปกันดีกว่า การเรียนไม่สนใจเราเน้นทำภารกิจ มีจักรยานจอดไหมอ่ะ ไม่มี โอเคงั้นไปก็ได้ สไลด์สเก็ตบอร์ดไป เฮ้ยรถรอด้วยแป๊บนึง เฮ้ยรถรอกูด้วย จะจอดก็จอด คิดจะจอดก็จอด ไปสไลด์ไป เราไปทำภารกิจของเจ้า นี่ก่อนก่อนแล้วกันนะ เป็นภารกิจเสริมนะครับผมนะไม่ใช่ภารกิจภารกิจหลัก ลิ้นจะพันทำอะไร โอ้โหเชี่ย สว่างเกิน สว่างไปไหน อืม คนไร้บ้านใส่หมวกซานตาคลอส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนู
Kid, you got
มีไฟแช็กไหม
No.
ไม่อะ
Okay, then
ถ้างั้นอยากนั่งบนเข่าลุงไหม อยากโดนเตะไข่บอกว่าลุง
You want a kick in the balls?
I'm sorry,
โอ้ยลุงขอโทษลุงขอโทษ
kid. I'm just a little down on my luck.
แค่ รู้สึกดวงซวยยัง ไงก็ไม่รู้
I mean,
คือแบบ
one year I'm living in Greenland
หนึ่งปี ที่ลุงอยู่ในกรีนแลนด์พร้อมครอบครัวพวกเอลฟ์
with a posse of elves and some talking reindeer.
และกวางเรนเดียร์พูดได้ ไอ้ เหี้ย
And the next,
และต่อ มา
I'm getting treated like a drunken fool,
ลุงก็ โดนทำเหมือนกับไอ้เรื้อนขี้เมา โดนเตะออกมาจากขั้วโลกเหนือ
thrown out of the North Pole
แล้วก็
and put to
เหี้ยไหวไหม
work in a dump of a town like this.
โดนให้มา ทำงานในเมืองนี้
Okay, man, now you're kind of creeping me out.
ลุง เริ่มทำผมหลอนแล้วล่ะ
Why, why, why does everyone say that to me?
โอ้ทำไมแต่คน พูดแบบนี้กับลุง วะ ไอ้เหี้ยเป็นกูกูก็พูด อืม โอ้ยังชัดเลย
Whoa,
ลุง
I can't imagine.
I mean, the other kids was just abusing me, calling me a pervert,
คือแบบ เด็กๆเอาแต่แกล้ง ลุง เรียกลุงว่าไอ้ โรคจิต
throwing snowballs at me.
ปาก้อนหิน ปาก้อนหิมะใส่ลุง เออ
You're just like 'em,
เอ็งมึงเอ็งเหมือนพวกมันไหม
little red-haired
ไอ้พวกนักเลง
bully.
ผมสีแดงเดี๋ยวนะลุงเด็กไหนเนี่ย
Hold on. Which kids?
Those ones over there.
ไอ้พวกที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
The tough kids,
พวกเด็กก้าวร้าว อืม
damn it.
แม่งเอ้ย
Not the rich kids from the
ไม่ใช่เด็กบ้านรวยจาก
fancy school like you.
โรงเรียนหรูหรา
The molly-coddled little mommy's boys like you.
แบบที่ปะปา หม่ามีเหรอวะ
Yeah, that's me.
เออนั่นแหละผมอะ
They keep attacking me, man.
พวกมัน เอาแต่ทำร้ายลุง
I can't take it no more.
ลุงทนรับไม่ไหวแล้ว
What happens to the old days?
วันเก่าๆของลุงหายไปไหน หมด
I miss Prancer.
แพนเซล
<laughs> What?
คืออะไรวะ
He was always my favorite.
เขาเป็นคนโปรดของลุงตลอด ไม่ใช่ลูล็อบคืออะไรวะ
No.
He was a prima donna.
เขาคือ เขาคือตัวท็อปของคณะ
Oh.
บัลเล่
I'm falling apart here.
ลุงจะตายหายแล้ว
Hey, listen, man.
โอเคฟังแล้วลุง
Where are these kids?
เด็กคนนั้นอยู่ไหน
Over there somewhere.
ตรงนั้นแหละสักที่หนึ่ง อืม เนี่ยชอบ โอเคประจำจุด ใครแกล้งลุงกู ใครแกล้งลุงซานตาคลอส
Nail that little puke over there!
ใช้มุมใช้วิธีการบังคับนี้
Yeah!
ไม่โดน ไอ้บ้า โดนหรอวะ โอ้ยเชี่ยย้อย ย้อยด้วย ไม่โดนอีกเหรอ
That's the...
โดน
You got him!
เดินมาเดินมา
Looking good!
โดน โดน
Keep it up! Not bad.
เอ้ยโดนไหม
I want to see some. That'll learn 'em.
โดน
Eat it, you little bastard.
โดน
You got him!
สามคนเว้ย มาปั่นจักรยานมาแล้วปั่นจักรยานมาแล้ว เล็งปลา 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 ไอ้บ้า เอ๊ะ เอ้า ดู ยืนนิ่งๆดิ เออ หนึ่งคน ตาด้วนนะฮะเผื่อไม่โดน เฮ้ย
Hey!
โห ลุงใจเย็น
Whoa, hey, easy.
Oh, thanks.
ไอ้หนุ่ม เอ็ง
You're all right.
เหมือนเด็กดีว่ะ โอ้อ้าว
Oh!
Oh, whoa.
หลับ
Well, good luck with those reindeer,
โอเค ขอให้
you maniac.
กลับบ้านให้ปลอดภัยนะครับ คนแก่
Ladies and gentlemen, Jimmy Hopkins.
I wonder who has a ticket
There we go. Done.
โอเคครับผมเสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจ มาภารกิจขึ้น
I'll hang on to that.
มาถึงไหม
I don't know why Johnny would be mad.
อะไรวะร้านอะไรวะ อ่า ไปไหนต่อ โรงเรียนก็ไม่มีให้เข้า เวลาว่างซะด้วย เราจะไปทำธุร <laughs> ธุรกิจ เราไปเราจะไปทำมันนี่เลยเหรอ เดี๋ยวนะ ร้านตัดผม แวะสักหน่อย
Hi! Shop
ใช่
empowerment of all
อันนี้อะไรชุด ชุดเสื้อผ้าสินะ โหนโอ้โห ไม่เอาอะเสื้อทหาร ลายพราง เอ้ยเอ้ยเสื้อเมื่อกี้ ดูดีอะไม่เอาอะ ดูแบบเมทัลเป็นร้านแบบเมทัลแน่ๆเลยแบบ ทรง The Rock โอ้โหเสื้อนี้ เดี๋ยว ยังเห็นเสื้อนี้อาจารย์แดง ตัวตลก ก็ใส่แค่นี้ ไม่เอาไม่เอาสีเขียว มีเสื้อให้เลือกหลายสีจ้า ดูกางเกงดิ นี่นาฬิกา นี่อะไร ไม่เอา เกงขาขาดเกงทหาร เอ้ยเกงไม่ใช้ได้ ขาสั้นไม่เอาลายทหารเนี่ย มันจะลายพรางวะ เฮ้ยสามส่วน มันดูดีอีกแบบ เกงยิมแบบเต็มส่วนวะ อืมยังไงดีล่ะ แล้วก็ใส่อยู่ไม่ใช่เหรอ
What's this?
ดูตรงผมก่อนนะมึง ตัดเข้าโรงเรียนไปโดนด่า คุณครูไล่จับมันก่อนเลย ส่งกับ ส่งกระป๋อมเกาะหัว ไม่ใส่นี้ดูดีนะ อืมแบบ เราไม่ใช่สายว่าหัวโล้นแบบจิมมี่ซะด้วย ตัดตรงนี้ได้ ตัดสีผิวให้มันดู สีเดิมสีเดิมเอาสีนี้แหละ
You know, you got so much cooler with that purchase.
ไป ดูดีไปอีกแบบเลย
Hey, why do you keep falling down? What was that?
หืม จักรยานใครหนอไม่มีเจ้าของมีปั่น ไม่รู้จักรยานใครยืมไปปั่น นี่ความว่าภารกิจมันว่างอยู่อะ หาภารกิจทำ ที่ผมจะทำภารกิจนี้นี่ผมเก่าจะไม่ทำนะเพราะว่ามันได้ ถ้าผมจำไม่ผิดเราจะได้ safe house
Totally awesome.
แล้วเราจะซื้อของซื้อของซื้อของร้านนี้ได้นะ แต่คืออย่างหนึ่งก็คือเราจะได้ไอ้ปืน อะไรสักอย่างของไอ้พวกเด็กเนิร์ส
What's going on, sir?
มีอะไรแบบนะ ไอ้พวกล้างพวกเนิร์สมันรวมกลุ่มกัน
Thanks. I might check it out.
เข้าไปได้เลยขอบคุณครับ อ่า
No, no, you can't use diplomacy to make the elf princess do that!
ไม่ไม่ไม่ น่าจะใช้ skill ต่อรองให้เจ้าหญิงเอลไม่ได้นะ แน่นอนฉันสั่ง
You guys having fun?
ได้สนุกกันไหม
What are you doing here?
ทำอะไรที่นี่
You can't join our party!
เอ็งเล่นด้วยไม่ได้นะ
Give him a chance. Let him join if he can beat Fatty's Consumo high score.
เขาเล่นด้วยได้ ถ้าเขาเล่น ทำสกอร์
Why not? I can always use this place to crash.
จาก เกมซูโม่ ทำสกอร์งั้นเหรอ ผมขออนุญาตนะครับ ผมขอใส่แว่นแป๊บนึง ผมขออนุญาตใส่แว่นสักครู่ โอเค อืม พัง ผมขออนุญาตใส่แว่นก่อนแล้วกันนะครับผมนะ รู้เลยว่าตาลายแน่ๆซูโม่ มันจะมีของที่กินได้กับของที่กินไม่ได้ กินแล้วตาย อย่างปลาปักเป้านี่กินไม่ได้ ข้าวปลา แอปเปิล แอปเปิลที่กินแล้วก็ห้ามกิน กินบ่อยๆก็ไม่ดี ร่างกายแย่สินะ โอเค ผมจะพยายามเล่น สถิติเก่ามันเท่าไหร่นะ ผมลืมละ ซูโม่เริ่มมาเยอะ ปลาปักเป้าด้วย ห้ามกินปลาปักเป้าจำได้ ไอ้ปักเป้า อย่าไป อย่ามาใกล้ ทำไมมันเริ่มชิ้นใหญ่ขึ้นวะ เอาไม่ได้ก็อย่าเอา เอ้ย อืม ยังทัน โอ้ย โดนชนกระเด็น เริ่มใหม่เลย ไม่เริ่มใหม่ดีกว่า ถ้าอยาก อยากกินปลาปักเป้าพอ โดนซูโม่ได้ ตามกินปลาปักเป้า ไม่งั้นตาย กินข้าวบูด กินข้าว กินข้าว กินไอ้นี่มากก็ไม่ได้ ตายเช่นเดียวกัน หัวเราะอะไรวะ อืม โอ้ย บอกตัวเองว่าอย่ากินอย่ากินก็ยังไปกิน เริ่มมีมาเยอะเกินไปละ เกือบโดนปลาปักเป้า เป็นนี่เกมที่แบบเล่นแล้วกดดัน เล่นแล้วเหนื่อย ยืนนิ่งก็ไม่ได้นะเนี่ยโดนนะเนี่ย อุ้ย แว่นกูก็ต้องใส่ โอ้ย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 โผล่มาพอดี ปลา
I'm like super impressed!
เล่นเป็นพักเลยมั้งเนี่ย เพิ่งได้สามร้อยเอง โอ้กระเด็น ก็โดนชนเป็นโดนปลาปักเป้าเลยทำไงวะตายไหมเนี่ย ต้องตาไวคิดไวหน่อยนะครับเกมนี้อู้ อ๋ออ๋อ ดีแล้วเมื่อกี้เป็นข้าวเป็นแอปเปิ้ล อ๋อ พอดี พอดี โอ้ว่าละ ปลาปักเป้า มีพิษมีพิษร้ายแรงห้ามโดน อัพอัพอัพอืม หัวเราะอะไรวะ ได้แล้วเนี่ยตั้ง สี่ร้อย ชิ้นใหญ่จะได้ประมาณนั้นเหรอ โอ้ อุ้ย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  เกือบ เกือบตาย ชิ้นใหญ่ได้ประมาณนั้นเหรอ โอ้ได้ตั้งห้า ชิ้นเล็กโอ้ได้หนึ่งโอ้ยิ่งเล็กยิ่งได้น้อยนี่หว่า เข้าใจตัวเกมเนี่ย งั้นพยายามเก็บชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็กก็เก็บครับแต่เก็บน้อยหน่อย โอ้โหแล้วซูโม่มางี้กู ปาปะปาสวย
Whoa! Did you see that?
เริ่มเจอ เริ่มเจอชิ้นใหญ่ๆ อืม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  หกร้อยละหกร้อย ประเด็นเลย อุ้ยปลาปักเป้า ไม่ทัน เหมือนซูโม่ตัวมาเริ่มใหญ่ขึ้น วิ่งเทอะทะไงไม่รู้ อุ้ยอายอุ้ยอายดิ เจ็ดร้อย เรียบร้อยโดนแตนเอาเอาเอา ดีไม่ตาย มีชีวิตเหลือๆหน่อย เผื่อไปโดนปลาปักเป้าโดนปลาปักเป้าได้แค่สามทีเองนะอ๋อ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 เฮ้ย กระเด็นไปไกล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเพลงจบแล้วว่ะเพลงไม่มีแล้ว มันคงแบบมึงเล่นนานจัด เสียงหัวเราะ ไอ้ไอ้นี่แน่ๆเลย ชื่อว่าอะไรนะ ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้คาบเยี่ยว ชื่ออะไรนะลืมชื่อมัน ปากเข้า เรียบร้อยโดนเยอะ
Whoa, super cool!
ไม่ได้สักร้อยสิบ โดนเลย อันโอ้โห โอ้ย อย่าเพิ่งโดนอัพอัพร้อย เริ่มโอ้ยไม่กูเจอแต่ปลาปะ
That blows!
ไม่เจอแต่ปลาปักเป้าเยอะๆทั้งนั้นเลย มันต้องร้อยเท่าไหร่ต้องพันเท่าไหร่นะผมลืม
Huzzah!
ต้องพันเท่าไหร่ <laughs> ไอ้เหี้ย จี้ว่ะเกม เสี่ยง เกมแม่งจี้จัด ตายแล้วแล้วมั้ง น่าจะพอแล้วล่ะ
This isn't really very fun, Jimmy.
โอเค เกม
You're so cool!
อ๋อ อ๋อ สถิติเดิมมันทำได้หนึ่งพันสิบเราได้ทำเราทำไปได้หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ ก็เยอะกว่า สิ
Another job well done.
โอเค ฉันพูดไว้เสมอว่าฉันจะให้ปืนจรวดกับนาย ถ้าเกิดมันทำสกอร์ ของเกมนี้ได้ชิดดูได้แกเน็ตอาเชอร์ ไม่มีวิทยุด้วยเว้ยพอดีอ่ะ เซฟได้ อ๋อ ก็คือได้ไอ้นี่ใหม่ ได้แล้วนะ เอ่ออพาร์ตเมนต์แล้วกัน
No sweat.
เรียกจุด save เลย เรียกอพาร์ตเมนต์ก็ได้
Mine.
เรียกจุด save ก็ได้ ที่นอน นี่คอมไม่เล่นด้วยวาย
Just what I was looking for.
เราคงไม่มีทางได้เล่นหรอกแล้วนี่มันอะไร
I can use that.
อะไรอะแผนผัง โรงเรียน
Why hasn't Mommy called me yet? I wonder if she's mad at me.
โอเคก็ หมดละ ทางนี้ไปไหนอะ
Greetings, friend.
ไม่สนใจแล้วกัน ทางออกนอกร้านเปล่า อืมเป็นไปได้ ไหนนะ ขายของเปล่า น้าไม่ขายของเหรอผมไปก็ได้ น้าไม่ยอมขายของให้ผม ไหนดูสงสัยมากเลยไอ้ตรงนี้มันคืออะไร ทางเข้าหลังหลังร้านเหรอ ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ทำไม่ทำเออ น่าจะใช่ เออ ใช่เลย ทางเข้าหลังร้าน มันเป็นทางเข้าหลังร้านครับ เออนะขายของพอดีเลย ซื้อ ซื้อ ไม่มีแล้ว หมดแล้ว ผงคัน ยาสารเคมีระเบิดตด อืม เรียกด้วยนะ เอ้า เอาปลาเอาปลาผุปลาผุมาดูมา โอ้มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ งั้นผมก็ขอตัด อ่าพอดีเลยมีภารกิจมา น่าจะเป็นภารกิจเสริม อ่า ภารกิจเสริมจริงๆด้วย งั้นปล่อย หืม หัวขโมยแล้วเหรอ
Hey, you little thief!
หยุดนายหัวขโมยอ่า โอ้ยโลก หอบ
Sir, are you okay?
น้าโอเคไหม เออ เออ น้าโดนขโมยหนังสือการ์ตูนไป
Kid, and I'm having an asthma attack.
แน่นอนว่าน้าไม่โอเค
Hey,
ไอ้ไอ้หนู
I'll tell you what.
เอางี้ไหม
I'll give you five bucks
ถ้าเองน้าจะให้เอง
if you
ห้าเหรียญถ้าเองไปเอาหนังสือการ์ตูนมาคืนให้น้าได้
You got a deal.
อ้าวได้ครับ ทำไมเป็นคนแบบนี้มึงขโมยของเหรอ
Careful, Jimmy.
อุ้ย เอาเรื่อง เรื่อง เอาเรื่องเหรอ เอาเรื่องเหรอ เอา
Finally, some good old
เรียบร้อย เกมครับ
Why's this stuff lying around?
อะไรวะง่ายเลยวะ ง่ายเกิน <laughs> จำไว้นะครับคุณหนูๆว่าอย่าไปเล่นประทัดมั่วตัว
I don't really need comics.
เฮ้ย
Just give me the money.
All right. Kids these days.
ได้สามสิบเหรียญ
Jimmy Hopkins delivers.
โอเคครับงั้นเราไปหา ภารกิจก็ยังไม่ขึ้นมาอีก ตอนนี้ภารกิจหมดนะครับรอเวลาใกล้กับมืดใกล้กับมืด คืออะไรวะใกล้จะมืดใช้ภาษาไทยไม่ถูกเยอะ เรารอเวลาใกล้จะมืดก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวภารกิจจะเพิ่มเข้ามา เฮ้ย อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ้าเอ้ย ไอ้ลุงคนขับเป็นอะไรวะต้องเป็นวิญญาณแน่ๆเลย กูจะไปตามย่าใบหยาดมาจัดการ ไอ้สัส โคตรจี้ โอเค มาซ้อมมวยนะครับผมนะ ช่วงเวลารอ
That'll do. You ready to train? Thanks, kid. Okay, now let's train. All right, this time it's all about the punching. You
ต่อยรัวๆเชดโด เอ้ย เราใช้ทำมาหากินได้อันนี้เข้าท่า
Kid. Come on then, come on. Don't forget to bring me a transistor when you come back.
I always knew I could do it.
เหลือเศษวิทยุอีกอันหนึ่ง ถ้าเกิดครบอีกอันหนึ่งก็ ปลดล็อกหมดแล้ว โอเค ก็ดี ภารกิจก็ยังไม่ขึ้นครับ นั้นตัด โอเคนะครับผมนะมีภารกิจสองภารกิจมาแล้ว นั่นคือ อืม มันอยู่ในหอหญิงนะ งั้นลองไปหอหญิงกันสักหน่อยดีกว่า
Hey, Beatrice, what's wrong?
Two things. Firstly, my cold sores are totally acting up again.
What? Ew, gross.
Secondly, Mister Hattrick saw me writing in my diary during
What the fuck? เชี่ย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 ถามจริงมึงมาหลุดตอนนี้นะ ไอจอหัวควยฟ้า
Jimmy Hopkins, please come to the office to collect your Christmas present.
<sighs> โอเคครับ ขออนุญาตจบ part เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ เหนื่อยเลย